หลวงพ่อพระครูโสพลปัญญาวุฒิ เจ้าคณะอำเภอบ้านหมี่ พระครูภาวนาวราภรณ์พระครูประสิทธิ์ศาสนการ รองเจ้าคณะอำเภอทั้งสองรูป พระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการ เจริญพรท่าน ณัฐพงษ์เหลืองทอง ประธาน ฝ่ายฆราวาสท่านผู้อำนวยการรพสต ท่านกำนัน และก็ ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ตลอดจน คณะครูกศน.และก็คณะ คุณครูโรงเรียน วัดหนองเมืองและก็นักเรียนที่น่ารักทุกคนเพราะใจสูง เหมือนหนึ่งยูงมีดีที่แววขน ถ้าใจต่ำเป็นได้แต่เพียงคน ย่อมเสียทีที่ตนได้เกิดมา ใจสะอาดใจสว่างใจสงบ ใครมีคบควรเรียกมนุษย์สา เพราะทำถูกพูดถูกทุกเวลา เปรมปรีดาคืนวันสุขสันต์จริง ใจสกปรกมืดมัวและร้อนเล่า ใครมีเข้าควรเรียกว่าผีสิง เพราะทำผิดพูดผิดจิตประวิง แต่ในสิ่งทำกลัวตัวผู้อบายใจไม่อยากตก ควรรีบยกใจตนขึ้นขวนขวาย ให้ใจสูงก่อนได้เสียได้ก่อนตัวตายย่อมสมหมายที่เกิดมาอย่าเฉือนเอ่ย ขอเชิญขอญาติโยมขอ ปาฐกถาพูดคุยกัน นี่ก็ ขอแสดงความ ยินดีขอแสดงความอนุโมทนากับ ท่านพระครูวาปีนครานุรักษ์ที่ท่านได้พาคณะญาติโยมได้จัดกิจกรรม ธรรมนาวาวัง ถวายเป็นพระราชเจ้าเก้าราชอยู่หัว พระชนมายุ 73 พรรษา ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย คนเราที่เกิดมา ถือว่าทุกคนทุกท่าน เป็นผู้ที่มีบุญ จึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์ แล้วก็ได้พบพระพุทธศาสนา เมื่อพบพระพุทธศาสนาแล้วเราก็ยังได้
มาไกลด้วย
มีโอกาส ได้ เข้าวัดปฏิบัติธรรม โดยเฉพาะอาศัย กัลยาณมิตรคุณครูได้นำพาชักนำมา ได้เป็นบุญเพราะฉะนั้น ที่ว่าเป็นบุญก็เพราะอะไรเพราะว่าเราเนี่ย การที่จะได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยท่านว่า100 ปีเนี่ยท่านว่าจะโผล่หัวออกมาสักครั้งหนึ่งเพื่อที่จะมา ให้มันตรงกับห่วงยางที่ตัวเท่า ตัวของมัน100 ปีสักครั้งหนึ่งแสนยาก เพราะฉะนั้นการที่ เราได้เกิดเป็นมนุษย์ยากกว่านั้นอีก เพราะฉะนั้นการได้เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว มี ร่างกายสมบูรณ์ แล้วก็ได้พบพระพุทธศาสนา เนี่ยพระพุทธศาสนาของเราเนี่ย มีองค์ประกอบ5 อย่างหมายความว่า มีศาสนบุคคลนะ ก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีพระสงฆ์ สายอะไรสายสาก็จะได้สำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ แล้วก็จะได้แสดง หลักธรรมคำสั่งสอน อริยสัจสี่ แล้วก็จะเกิดพระสงฆ์ขึ้นมาองค์แรก ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ทั้งสามอย่างนี้
สา นินา มิเสระสา เวสังฆังมัญจสังฆัญญา เรนะนามาวิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปาทเวอเนกาอันตรายาภิวินาสันตุเสสโตสัมโพธรสเตอันตจันตามิสหัสเกเวสติสัตสหัสสานินามามิสิรสา เตสังธัมมัญจะสังฆัญจะอาทะเรนะนามามิหังนามา สัพเพอุปาทเวอเนกาอันตรายาวิวะเต นิตนะโมมหา สังฆัสสะปิวิโสตเสระเตติโนนะโม โอ มาตยาราธา